รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ไม่มีอะไรหรือไม่มีใครในชีวิตของคุณที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่าแม้แต่จะมองใครและพูดหรือคิดว่าเธอไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราวางความคิดของเราไว้กับพระเจ้า ถ้าเราคิดว่าเราจะรักคนอื่น ฉันอยากเป็นคนที่รู้จัก ที่จะรักคนอื่น ฉะนั้นฉันต้องคิดถึงเรื่องนี้ทุกๆวัน ทุกวันฉันจะต้องคิดถึงการรักคนอื่น วันนี้จะได้เจอใครบ้าง ฉันจะเสริมสร้างเขาได้ยังไงบ้าง ฉันจะชมพวกเขาได้ยังไงบ้าง ฉันจะให้กำลังใจเขาหรือฉันสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้าง มาค่ะ ฉันรักคุณ คุณเลิกคิดถึงแต่ตัวเองได้แล้ว ให้คุณเลิกคิดถึงปัญหาหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆของตัวเอง แล้วลองคิดดูว่าคุณจะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้บ้าง คุณจะช่วยขยายแผ่นดินของพระเจ้าได้ยังไงบ้าง คุณรู้ไหมว่าคนคนเดียว สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ สตีฟ จ็อบส์บอกว่า คนที่บ้าพอที่จะคิดว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงโลกได้ก็คือคนที่ลงมือทำ ฉันจำได้ว่า ครั้งหนึ่งฉันเคยอธิษฐานแบบเพี้ยนที่สุด ฉันรู้สึกว่าตัวเองประหลาดตอนอธิษฐาน แต่ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าอยากให้อธิษฐานแบบนี้ ฉันอธิษฐานว่าพระเจ้า ขอให้ลูกสามารถช่วยทุกคนบนโลกนี้ด้วยพระวจนะของพระองค์ ทุกๆคน ขอให้ลูกสามารถช่วยทุกคนได้ ฉันไม่รู้ว่าเราช่วยทุกคนแล้วหรือยัง แต่รายการทีวีของเรา ออกอากาศไปหนึ่งร้อยหกภาษาแล้ว ว้าว ฉันจะเล่าให้ฟังว่าทำได้ยังไง ฉันไม่ได้จะมาอวดตัวเอง ฉันไม่มีอะไรเลยถ้าไม่มีพระเจ้า แต่ตอนที่เราไปประเทศปาปัวนิวกินี คือมันเหมือนกับ อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งบนโลกนี้ เราไปที่นั่นเพื่อจัดการประชุมแบบครูเสด ทางเดียวที่คนที่นั่นจะรู้จักฉันก็คือทางทีวี และตอนที่เราไปจัดครูเสดที่นั่นตามท้องถนนไม่มีใครเลย จนฉันคิดว่า โอ้ไม่มีใครมาร่วมประชุมแน่ๆ มันต้องออกมาไม่ดีแน่ๆเลย แต่พอเราไปถึงที่นั่น สุดท้ายมีคนมาร่วมการประชุมถึง หกแสนห้าหมื่น คน และไม่มีใครอยู่ในเมืองเพราะว่าทุกคนไปรวมตัวกัน ที่ครูเสด และนั่นเป็นผลจากการที่ผู้คนได้ดูรายการของฉันทางทีวี และนั่นแค่ประเทศเดียว ฉัน สามารถอยู่ที่ประเทศของฉันและเทศนาทางทีวี สามสิบ นาที แล้วสามารถเข้าถึงคนได้มากกว่าการที่พาตัวเองเดินทางไปทั่วโลกที่มีแต่ทำให้ตัวเองเหนื่อย ในที่สุดฉันก็ฉลาด ฉันทำงานอย่างฉลาดไม่ใช่ทำงานหนัก ฉันชอบยอห์นบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สี่สิบ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การตายและการเป็นขึ้นมาของลาซารัส พระเยซูตรัสกับ นางมารี นางมาธารวมถึงคนอื่นๆที่ยืนอยู่รอบๆ นึกออกไหม ลาซารัสตายไปแล้ว พระเยซูจะมาช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมา แต่มาธาบอกว่าศพของเขา ส่งกลิ่นเหม็นมาสี่วันแล้ว บางทีคุณอาจกำลังเจอสถานการณ์ที่ส่งกลิ่นเหม็นแล้วเหมือนกัน ที่อาจจะตายมานานแล้ว แต่พระเจ้าสามารถทำให้ทุกอย่างฟื้นคืนมาใหม่ได้ อาเมนไหม พระองค์สามารถให้ชีวิตคู่ที่คิดว่าตายไปแล้วฟื้นมาใหม่ได้ พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการฟื้นคืนมาใหม่ อาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าต้องรู้จักฤทธิเดชแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ ฤทธิเดชที่ทำให้ข้าพเจ้าเป็นขึ้นจากความตายแม้ว่าจะยังอยู่ในร่างกายนี้ ว้าว ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง แต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่ใช้ชีวิตแบบอ่อนแอ งี่เง่า น่าสงสาร น่าสมเพช เวทนา ถ้าพระเจ้าตรัสว่าใครก็มีได้ ฉันก็มีได้เหมือนกัน อาเมนไหม ใบเกิดฉันบอกว่าฉันอายุแปดสิบแล้ว แต่ฉันไม่รู้สึกเหมือนคนแปดสิบเลย ฉันจะไม่ทำตัวเหมือนคนอายุแปดสิบ แล้วฉันก็จะไม่ยอมเอาแต่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกอย่างเดียว เพราะฉันอายุแปดสิบ อาเมนไหม ฉันตั้งใจแล้วว่าจะทำงานนี้ไปจนกว่าจะถึงลมหายใจสุดท้าย ไม่ว่าพระเจ้าจะให้อยู่ถึงเมื่อไหร่ก็ตาม ฉันไม่มีภาระใจอยากทำอย่างอื่นเลย สำหรับฉัน การมีชีวิตก็เพื่อพระคริสต์ตายก็ได้กำไร ส่วนตัวฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้ไปสวรรค์ แต่ระหว่างอยู่ที่นี่ฉันก็จะทำงานที่ทำต่อไป เพราะฉันเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการ ไม่มีอะไรหรือไม่มีใครในชีวิตของคุณที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่าแม้แต่จะมองใครและพูดหรือคิดว่าเธอไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก มาค่ะ เธอไม่มีทางเปลี่ยนหรอก คุณไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าจะทำอะไรบ้าง อย่างเช่นอาจารย์เปาโลก็เป็นคนที่แย่มาก ซาโลเป็นคนที่แย่มาก เขาฆ่าคริสเตียน ไล่ล่าพวกเขาและจับพวกเขาขังไว้ในคุก เขากำลังเดินทางไปยังเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เขาวางแผนจะไปฆ่าคนเพิ่ม แต่ทันใดนั่นเอง ทันใดนั่นเอง ทันใดนั่นเอง ฉันชอบอะไรที่มันกระทันหัน วู้ เปาโลกับศิลาสก็สรรเสริญพระเจ้าในคุกตอนเที่ยงคืน แล้วทันใดนั่นเอง ทูตสวรรค์ก็ลงมาเปิดประตูให้ คุณรู้ไหม ในชีวิตของคุณก็จะมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันเหมือนกัน อาเมนไหม คือถ้าคุณลองคิดถึงเหตุการณ์ทั้งหมดของซาโล มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเลยทีเดียว คือเขาเป็นคนที่แย่มาก แต่ทันใดนั่นเองพระเยซูก็ตรัสกับเขาว่า ซาโล ซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม เขาตอบว่า พระเจ้า พระองค์จะให้ข้าพระองค์ทำอะไร คือเขาเป็นคนที่ฉลาด อาจารย์เปาโล เขากำลังทำเรื่องที่ผิด แต่เพราะเขาเชื่อว่าเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง รู้ไหมนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่เคร่งในกฎระเบียบของศาสนา เขาเป็นพวกฟาริสีที่ถือกฎเกณฑ์ทางศาสนา และเขาคิดว่าตัวเองกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฉะนั้นคุณรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วตาของเขาก็มืดบอด พระเจ้าบอกให้เขาไปที่บ้านหลังหนึ่งและบอกให้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านให้ไปที่นั่น และวางมือบนซาโล จากนั้นเขาก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็กลับมามองเห็นอีกครั้ง คือฉันหมายถึงจากที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ไล่ฆ่าคนแต่อีกไม่กี่วันต่อมา เขาออกประกาศข่าวประเสริฐ คุณรู้ไหม ฉันกำลังจัดเตียงอยู่ตอนที่พระเจ้าเรียกให้ฉันเทศนา คุณไม่จำเป็นต้องออกไปตามหางานรับใช้เลย พระเจ้าอยากให้ฉันทำอะไร และมีจุดประสงค์อะไรกับชีวิตของฉัน แค่ใช้ชีวิตไปมีความสุขกับชีวิต ที่คุณต้องทำก็คือบอกกับพระเจ้าว่าลูกอยากทำอะไรก็ได้ที่พระองค์อยากให้ลูกทำ ขอทรงสำแดงให้ลูกรู้ บอกลูกว่าสิ่งนั้นคืออะไร และลูกเต็มใจที่จะทำตาม มีคนมากมายที่ทำให้ตัวเองแทบเป็นบ้าด้วยการพยายามหาว่าพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตคืออะไร ฉันกำลังจัดเตียงอยู่ ฉันไม่คิดว่าฉันจะถูกเรียกให้ออกไปเทศนา และฉันกำลังฟังเทปคำเทศนาเป็นครั้งแรกในชีวิตของฉัน เป็นเรื่องตอนที่ พระเยซูบอกให้สาวกข้ามแม่น้ำไปอีกฟากหนึ่ง แล้วทันใดนั้นเองพวกเขาก็เจอกับพายุลูกใหญ่ขนาดเท่ากับเฮอริเคน พระเยซูนอนหลับอยู่ในเรือ แต่พวกเขาก็ข้ามไปถึงอีกฟากหนึ่ง สรุปสั้นๆก็คือฉันรู้สึกทึ่งมากที่มีคนเทศนาจากข้อพระคัมภีร์ข้อเดียว แล้วสามารถดึงความสนใจของฉันได้เป็นชั่วโมง ฉันไม่ชินกับคำเทศนาที่ได้รับการเจิม นึกออกไหม ตอนนั้น ฉันกำลังจัดเตียงอยู่และพระเจ้าก็ตรัสว่าเจ้าจะออกไปเทศนาสั่งสอนถ้อยคำของเราทั่วโลก แล้ว ฉันก็บ้าพอที่จะเชื่อด้วยสิ คือคุณบ้าพอไหมที่จะเชื่อเรื่องอะไรที่มันค่อนข้างห่างไกลมากๆ ฉันคิดว่าเรายังไม่เข้าใจเอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบจริงๆที่บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าสามารถ กระทำสารพัดมากมายยิ่งกว่าและเหนือกว่าทั้งหมดที่เราจะทูลขอหรือคิดได้แต่เดี๋ยวก่อน ผ่านทางฤทธิเดชที่ทำงานผ่านทางคุณ ฉันเพิ่งจะมาเข้าใจตรงนี้จริงๆเมื่อไม่นานมานี้มันเหมือนกับ ใช่แล้วพระเจ้าทำได้ แต่พระองค์ ไม่ได้ทำแทนคุณแต่พระองค์ทำผ่านทางคุณ ฉะนั้น เราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า ฉันชอบพูดเรื่องที่พระเยซูทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นมาจากความตาย ตอนนี้พระองค์กำลังจะทำให้คนตายฟื้นขึ้น แน่นอนว่าพระองค์ไม่ต้องการให้ใครมาช่วย เอาหินออกมาจากปากอุโมงค์ แต่พระองค์ตรัสกับผู้คนว่าจงเอาหินออกเสีย อืม บางคนเข้าใจแล้ว พระองค์จะทำส่วนของพระองค์แน่แต่พระองค์จะไม่ทำในส่วนของเรา บางทีคุณอาจจะมีก้อนหินที่ต้องเอาออกไปจากชีวิตของคุณ ฉันชอบพวกคุณฝั่งนี้ฉันจะไปพูดกับฝั่งนี้ดีกว่า บางทีอาจจะมีก้อนหินของความไม่พอใจที่ขวางบ่อน้ำของคุณ อยู่ก็ได้ อาจจะเป็นการตำหนิหรือข้อแก้ตัว หรือเอาแต่สงสารตัวเอง เมื่อก่อนฉันทำงานทั้งอาทิตย์แล้วทุกๆเสาร์อาทิตย์ฉันก็รู้สึกสงสารตัวเองพอเดฟเอาแต่ดูบอลแล้วก็ออกไปตีกอล์ฟ ชีวิตของฉันเป็นแบบนั้น ทำงานทั้งอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็มานั่งสงสารตัวเองแล้วก็กลับไปทำงาน น่าสังเวชจริงๆว่าไหม คุณรู้ไหมคุณสามารถมีความสุขได้ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามแค่คุณตั้งใจว่าคุณจะมีความสุข แทนที่จะรักเขาให้มากพอที่จะมีความสุขกับเขาที่หลังจากทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วเขาก็ยังมีความสุขกับการออกไปตีกอล์ฟหรือดูฟุตบอลแต่ฉันกลับเห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางที่ฉันอยากให้เขามาสนใจฉัน ฉัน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  มีใครที่นี่ที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับตัวเองบ้าง วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันมีไฟยังไงก็ไม่รู้ ฉันออกนอกเรื่องตลอดเลย ยังไงก็แล้วแต่ตอนที่พระเยซูตรัสกับมาธาและก็มารีฉันชอบมาก ยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อสี่สิบ เราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่าเพียงแค่เธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นั่นคือทั้งหมดที่พระเจ้าต้องการพระองค์อยากให้เราเชื่อเท่านั้น อ่านพระคัมภีร์เชื่อตามที่พระคัมภีร์บอก ก่อนที่จะได้เห็นด้วยตาก่อนที่คุณจะได้สัมผัสไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็ตาม มาค่ะ มีใครที่นี่ที่เชื่อพระเจ้ามากกว่าเชื่อตัวเองไหม ฉันไม่คิดว่าใครจะสนใจว่าคุณคิดยังไงและพระเจ้าคิดยังไงล่ะ มาค่ะพระเจ้าคิดยังไง แต่ฉันไม่รู้สึก มันไม่สำคัญเลยคุณไม่จำเป็นต้องอยากทำถึงจะลงมือทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณไม่ต้องรู้สึกอยากเป็นคนดีก่อนถึงจะทำตัวดี พวกคุณทุกคนมีวิญญาณแห่งการบังคับตัวเองอยู่แล้ว วิญญาณแห่งกำลังความรัก และจิตใจที่ดี คุณมีจิตใจเหมือนพระคริสต์คุณคิดเหมือนพระองค์ได้ คุณยอดเยี่ยมฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณยอดเยี่ยมมากแค่ไหน พวกคุณทุกคนยอดเยี่ยมจริงๆ พวกคุณมีพลังน่าอัศจรรย์ อู้ ความบาปเข้ามาในโลกผ่านทางมนุษย์คนเดียวคืออาดัม ความชอบธรรมก็เข้ามาผ่านทางมนุษย์คนเดียวก็คือพระเยซูคริสต์ต้องอาศัยคนคนเดียว ที่บ้าพอที่จะเชื่อว่าสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ ฉันเชื่อว่า ฉันเปลี่ยนโลกได้ คราวนี้จะมีบางคนคิดว่า เธอคิดว่าตัวเองเก่งมากสินะ ไม่เลยฉันเลือกที่จะเชื่อพระเจ้า มาค่ะต้องอาศัยคนคนเดียวเท่านั้นแล้วคุณจะทำอะไรบ้าง ก็ไม่รู้สิ ฉันไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ฉันก็จะรอให้พระเจ้าทำอะไรบางอย่างให้ฉันบางทีพระองค์อาจจะรอให้คุณทำอะไรให้พระองค์ก็ได้ หรือทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาทุกวันและบอกว่าพระเจ้าวันนี้ลูกจะทำอะไรเพื่อพระองค์ได้บ้าง ค่ะชีวิตของคุณจะวุ่นวายน่าดูเลยล่ะ มีใครที่นี่เข้าใจฉันบ้างในวันนี้ มีน้อยคนมากที่เชื่อว่า พวกเขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ และลงมือทำจริงๆ เนหามี เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น ถ้าคุณยังไม่คุ้นเคยกับเรื่องราวของเนหามีคุณก็ควรจะกลับไปอ่านดูซึ่งมันดีมาก เมืองกำลังถูกทำลาย เหมือนหลายอย่าง ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศของเราคุณนึกออกไหมว่ามันน่าตกใจแค่ไหนเราล้มลงไปไกลแค่ไหนแล้ว ประเทศนี้เคยยิ่งใหญ่แค่ไหน มันน่าเศร้ามาก น่าเศร้าจริงๆ แต่เราฟื้นคืนกลับมาใหม่ได้ แต่เราต้องทำในส่วนของเราคุณจะไม่มีใครเข้าใจบ้างว่าการเอาแต่นั่งอธิษฐานขอทุกอย่างกับพระเจ้า มันไม่ได้ผลเราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าพระองค์จะทำส่วนของพระองค์ แต่เราจะต้องเอาก้อนหินนั้นออกไปก่อน อาเมนไหม บางทีก้อนหินของคุณอาจจะเป็นท่าทีที่ไม่ดี ฉันมีแบบนั้นเยอะเลย คุณรู้ไหมในพันธสัญญาเดิม วิธีที่พวกเขาเอาชนะศัตรูของพวกเขาพวกเขาจะเอาก้อนหินไปถมในบ่อน้ำให้เต็ม เขาจะเอาก้อนหินไปโยนลงในบ่อน้ำทำให้บ่อน้ำตัน ฉันได้บทเรียนที่ดีมากจากเรื่องนี้ที่มารซาตาน ชอบโยนก้อนหิน ก้อนหินของการถูกตำหนิก้อนหินของความขมขื่น และก้อนหินของความไม่พอใจใส่ในตัวเราอะไรพวกนั้น พระเยซูตรัสว่าแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากท้องของเจ้าแต่น้ำของเราจะไม่ไหล ก็เพราะก้อนหินพวกนั้น ฉันสามารถยืนอยู่ตรงนี้แล้วกล้าพูดได้ว่าฉันไม่โกรธใครเลยแม้แต่คนเดียวในโลกนี้ ไม่มีการไม่ให้อภัยแม้แต่นิดเดียวในใจของฉัน ทั้งที่เมื่อก่อนฉันจะโกรธใครสักคนตลอดเวลา อย่าไปเสียเวลาโกรธคนอื่นที่เข้าไปมีความสุขกับชีวิตโดยไม่สนใจว่าคุณกำลังโกรธเขาอยู่แม้แต่น้อย อย่าให้ความสุขของคุณเป็นความรับผิดชอบของคนอื่นเลย ฮัลโหล มีใครเข้าใจไหม เธอไม่ทำให้ฉันมีความสุขเลย ก็ทำให้ตัวเองมีความสุขสิ ไม่มีใครให้กำลังใจฉันเลย ก็ให้กำลังใจตัวเองสิ ดาวิดบอกว่าข้าพเจ้ามีกำลังขึ้นในพระยาเวห์ เนหามีเมืองกำลังถูกทำลาย กำแพงเมืองของพวกเขาก็ถูกทำลายลง ฉันจะอ่านให้คุณฟังแค่บางข้อจากพระธรรม เนหามี ฮานานีพี่น้องคนหนึ่งของเขามาจากเมืองยูดาห์กับพวกผู้ชายคนอื่นๆ ข้าพเจ้าได้ถามเรื่องพวกยิวที่เหลือ รอดชีวิตจากการตกเป็นเชลยและถามเรื่องเยรูซาเล็ม พวกเขาตอบข้าพเจ้าว่าผู้ที่เหลือรอดชีวิต ซึ่งอยู่ในมณฑลนั้นมีความลำบากและความอับอายมาก กำแพงเมืองเยรูซาเล็มก็ถูกทำลาย และบรรดาประตูเมือง ก็ถูกไฟเผา ค่ะ เพราะกำแพงเมืองถูกทำลายลง และประตูเมืองก็ถูกไฟเผา พวกเขาไม่มีอะไรป้องกันเลย เมืองในสมัยนั้นจะมีกำแพงล้อมรอบที่จะคอยกันพวกศัตรูไม่ให้เข้ามาในเมือง และเมื่อกำแพงเมืองถูกทำลายลง พวกเขาก็เลยไม่มีอะไรป้องกัน มาดูว่าเนหามีพูดว่ายังไง เขาไม่ได้บอกว่า ต้องมีใครสักคนรับผิดชอบเรื่องนี้ ฉันไม่ชอบประโยคนี้เลย พวกเขาต้องทำอะไรบางอย่าง รัฐบาลจะไม่แก้ไขอะไรให้คุณหรอก พวกเขานั่นแหละที่สร้างปัญหา ฉันไม่สนว่าคุณจะเป็นรีพับลิกันหรือเดโมแครต ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้หรอก สิ่งที่ประเทศนี้ต้องการก็คือการกลับไปหาพระเจ้า คุณอาจจะบอกว่าฉันก็กำลังรอคอยสิ่งนี้อยู่ ฉันกำลังรอการฟื้นฟู ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณไม่เริ่มลงมือทำกับชีวิตของคุณเลย ฟื้นฟูส่วนตัวเลย ตื่นเต้นกับพระเจ้าอีกครั้ง และให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของคุณ วู้ และเนหามีฉันชอบตรงนี้เมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ข้าพเจ้าก็นั่งลงร้องไห้โศกเศร้าอยู่หลายวันและได้อดอาหารและอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ไม่ใช่ว่าเนหามีได้รับข่าวร้ายแล้วค่อยวางแผน แล้วก็หวังว่าพระเจ้าจะอวยพรในแผนนั้น เราจะไม่วางแผนก่อนแล้วอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรแผนการนั้นเราจะอธิษฐาน แล้วทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำ ฉะนั้นเขาอธิษฐานก่อนและปรากฏว่าพระเจ้าก็บอกให้เขา ทำอะไรบางอย่าง บทที่สองข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดต่อมาข้าพเจ้าพูดกับพวกเขาว่าพวกท่านได้เห็นแล้วว่าเราตกอยู่ในความลำบากเยรูซาเล็มก็ปรักหักพังลงและบรรดาประตูเมืองก็ถูกไฟไหม้มาเถิดให้เราสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มขึ้นเพื่อพวกเราจะไม่ต้องอับอายขายหน้าอีกต่อไป แล้วข้าพเจ้าบอกพวกเขาถึงการที่พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า ทางพระดำรัสซึ่งพระราชาตรัสกับข้าพเจ้าเขาไปหากษัตริย์เพื่อขออนุญาตทำสิ่งนี้และพวกเขาพูดว่าให้เราลุกขึ้นสร้างเถิดและพวกเขาก็เริ่มทำการดีพวกเขาร่วมมือกันทำงานอธิษฐานกันอย่างต่อเนื่องพวกเขาต่อสู้ศัตรูและฝ่ายตรงข้ามถ้าคุณอ่านเรื่องราวทั้งหมดมันเหมือนกับ ทันทีหลังจากที่พวกเขาพยายามทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีพวกศัตรูก็เข้ามาทันที เรื่องราวมันหนักมากจนถึงขั้นที่พวกเขาต้อง ถืออาวุธ ไว้ในมือข้างหนึ่ง และมืออีกข้างหนึ่งก็ต้องทำงาน แต่พวกเขากลับ ไม่ยอมแพ้ตอนจบของเรื่องก็คือ กำแพงก็ถูกสร้างใหม่ มันเหมือนกับให้เราข้ามไปอีกฟากหนึ่งพอเรือออก พายุขนาดเท่ากับเฮอริเคนก็พัดมา พระเยซูนอนหลับอยู่ในเรือ บทที่ห้าข้อที่หนึ่งและพวกเขาก็ไปถึงอีกฟากหนึ่ง คุณรู้ไหมมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางเสมอที่ทำให้คุณคิดว่าคุณไม่มีทางไปถึงอีกฝั่งได้แน่ คุณคิดว่าฉันดีใจที่ขาทั้งสองข้างของฉันเจ็บอย่างนั้นเหรอ และคุณรู้ไหมฉันก็กังวลอยู่เหมือนกันก็คือ เรามีคนที่ทำงานกับเราจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจอยซ์เป็นอะไรไป มันจะ จบแค่นี้เหรอ ไม่เลย ฉันจะผ่านไปได้ แล้วกลับมาทำงานอีก ฉันไม่เคย คิดเลยว่า จะวางมือหรือ จะไม่แข็งแรง ฉันตั้งใจว่าจะทำงานที่ทำอยู่กลับมายืนอยู่บนเวที และเทศนาข่าวประเสริฐ อาเมนไหม โยเซฟเชื่อว่าพระเจ้าจะให้เหตุการณ์ร้ายๆกลายเป็นเรื่องดี คุณรู้ไหมสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นแต่ก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นในระหว่างนั้น มาค่ะมันมีจุดเริ่มต้น มีจุดจบแต่ก็มีระหว่างกลางด้วย คุณจะไม่ไปถึงปลายทางได้ถ้าคุณไม่สามารถผ่านตรงกลางไปได้